และมันเจ็บลึกมันทิ่มมันแทงหัวใจเหมือนเธอมีกรีดใจ ใจของฉันจนเป็นแผล และมันบาดลึกลึกมากจนเกินดูแล เหมือนเธอไม่เคยจะแคร์ ว่าใจฉันจะเจ็บช้ำสักเท่าไหร่
กรรมเรื่องคู่ ถ้ามองในแง่ของกรรม คนที่มาเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่เป็นเพราะกรรมนำมาเจอกันให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อุปถัมภ์ค้ำจุนกัน หรือแม้แต่ชดใช้วิบากไม่ดีต่อกัน เมื่อเจอกันดีๆ เกื้อกูลกันดีๆ อยู่ในขอบเขตของทานศีลภาวนา สายสัมพันธ์ตรงนี้ก็จะแน่นขึ้น เพราะมีกรรมดีๆ ร่วมกันมากขึ้น ใจต่อใจก็รู้สึกสนิทสนมกัน อยากอยู่ใกล้กันนานๆ และหลายคนคบคู่กันแต่ต้องเลิกร้างกันไป ก็อาจจะเป็นเพราะไม่ใช่คู่ที่เหมาะกับตน กรรมนำมาแค่ให้รู้จักเจอกัน ชดใช้สิ่งที่ติดค้างกันไป เมื่อชดใช้กันเสร็จก็แยกทางกัน ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก และหลายคนคบกันใกล้ชิดสนิทกันแบบเพื่อนๆ แต่เพราะเจอหน้าเจอตากันทุกวัน ได้คุยได้พูดจา หยอกล้อกันทุกวัน ความสนิทสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน ก็อาจจะทำให้คิดว่าเป็นคู่รักกัน คู่ที่เหมาะสมกันก็ได้ กรรมนำมาให้เจอกันแล้ว ต่อไปก็คือการสานต่อ การสร้างเหตุให้รู้จักกันดีขึ้น สานต่อกันในสายของบุญกรรม เพื่อให้สายสัมพันธ์อันนี้แน่นแฟ้นขึ้นต่อไป การอยู่ในหมู่คนดี หรือผู้ที่สนใจงานบุญกุศล มันรวมกลุ่มในงานบุญงานกุศล ก็ย่อมมีโอกาสเจอคนที่ดีๆ ที่เย็นกายเย็นใจ มากกว่าที่จะไปเจอคนดีๆ ในผับในบาร์ การที่ยังไม่มีคู่ หรือมีคู่แล้วพลัดพราก ก็อาจจะเป็นเพราะยังไม่มีคู่ที่เหมาะสมกับคุณ หรือเพราะกรรมที่เคยไปทำให้คู่อื่นๆแยกกัน พลัดพรากจากกันก็ได้ซึ่งบางครั้งมันก็ส่งผลให้คุณต้องเรียนรู้ถึงความรู้สึกตรงนี้ ที่เคยทำให้เขาพลัดพรากกัน บางครั้งคำพูดไม่กี่คำ กิริยาท่าทางบางท่าทาง เช่น เราเป็นเพื่อนกันนะ เราเลิกกันเถอะ อย่ามาหาฉันอีกเลย บางครั้งคำพูดเหล่านี้เราอาจจะพูดด้วยอารมณ์โกรธ อารมณ์สนุก หรือเพียงแค่อยากทดสอบใจของคู่ของตนว่ารู้สึกอย่างไร บางครั้งคำพูดเหล่านั้นก่อให้เกิดอารมณ์เจ็บปวดในใจของคู่ตนมาก ที่เคยฟังคนที่มาปรึกษาด้วยก็บอกทำนองนี้ บางคนเคยไปพูดลักษณะนี้เข้ากับคู่ของตนจนคู่ของตนก็เลิกกันไปจริงๆแถมไปคบกับคนอื่นให้เห็นอยู่ตรงหน้าพามาพบเจออยู่ ความรู้สึกเจ็บที่เขารู้สึกยังไงก็ย่อมสะท้อนกลับมาในใจของตนแบบนั้น ในวงเล็บอันนี้คือผลในปัจจุบันที่เขาเล่าให้ฟังมาวงเล็บปิด หากใครคิดว่าตนอาภัพคู่หรือสร้างกรรมพวกนี้ไว้ขอให้นึกขออโหสิกรรมให้แก่ผู้ที่เราอาจจะเคยสร้างกรรมตรงนี้ไว้ ทั้งที่นึกได้ก็ดีนึกไม่ได้ก็ดีเพราะกรรมนี้เราอาจจะเคยสร้างในอดีตชาตินานมาจนเราจำไม่ได้แล้ว ตั้งใจให้หนักแน่นไว้ว่าจะไม่สร้างกรรมตรงนี้อีก จากนั้นก็หมั่นทำบุญทำทานรักษาศีลภาวนาให้มาก หากมีโอกาสช่วยเพื่อนที่เป็นทุกข์เรื่องคู่ขอให้อย่ารีรอที่จะช่วยเช่นช่วยปลอบใจช่วยให้กำลังใจเขาเหล่านั้นเพื่อให้เขาเหล่านั้นพ้นทุกข์มีความสบายใจตรงนี้ไม่ต้องไปยุให้เขาหย่ากันหรือเลิกกับคู่ของเขาก็ได้ คอยให้กำลังใจให้คำปรึกษาไปเรื่อยๆคอยนั่งคุยกับเขาไปเรื่อยอย่าให้เขารู้สึกว่าชีวิตของเขามีตัวคนเดียวทำให้เขารู้สึกตัวและพาตัวเองออกจากทุกข์ให้ได้ในเร็ววัน ตรงนี้คือการสร้างเหตุที่ดีในปัจจุบันอันเป็นกรรมดีที่จะพาให้เจอสิ่งดีๆสำหรับตัวเอง ขอให้ผู้ที่อภัพรักประสบความผิดหวังในรักจงพ้นจากความทุกข์ได้ในเร็ววัน ข้อความโดยคุณกอบ
ทำดีร้ายผลนั้นคือกรรม
เว็บไซต์ลานธรรมเสวนา
แม้ดวงและดาวจะไม่พราวแสงแม้วันนี้จะอ่อนแรง ด้วยทำดีมืดมนให้มั่นใจ ว่าสิ่งที่เจอมีเหตุมีผล ให้ยิ้มและสู้อดทน ไม่นานเรื่องร้ายจะผ่านไปหากยังทำดี โอ้โอ้โอ้ หากเป็นคนดี โอ้ แผลมันเจ็บลึกมันทิ่มมันแทงหัวใจเมื่อเธอมีกรีดใจ ใจของฉันจนเป็นแผล แผลมันบาดลึกลึกมากจนเกินดูแล เมื่อเธอไม่เคยจะแคร์ ว่าใจฉันจะเจ็บช้ำสักเท่าไหร่
กรรมเรื่องคู่ ถ้ามองในแง่ของกรรม คนที่มาเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญ แต่เป็นเพราะกรรมนำมาเจอกันให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อุปถัมภ์ค้ำจุนกัน หรือแม้แต่ชดใช้วิบากไม่ดีต่อกัน เมื่อเจอกันดีๆ เกื้อกูลกันดีๆ อยู่ในขอบเขตของทานศีลภาวนา สายสัมพันธ์ตรงนี้ก็จะแน่นขึ้น เพราะมีกรรมดีๆ ร่วมกันมากขึ้น ใจต่อใจก็รู้สึกสนิทสนมกัน อยากอยู่ใกล้กันนานๆ และหลายคนคบคู่กันแต่ต้องเลิกร้างกันไป ก็อาจจะเป็นเพราะไม่ใช่คู่ที่เหมาะกับตน กรรมนำมาแค่ให้รู้จักเจอกัน ชดใช้สิ่งที่ติดค้างกันไป เมื่อชดใช้กันเสร็จก็แยกทางกัน ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก และหลายคนคบกันใกล้ชิดสนิทกันแบบเพื่อนๆ แต่เพราะเจอหน้าเจอตากันทุกวัน ได้คุยได้พูดจา หยอกล้อกันทุกวัน ความสนิทสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน ก็อาจจะทำให้คิดว่าเป็นคู่รักกัน คู่ที่เหมาะสมกันก็ได้ กรรมนำมาให้เจอกันแล้ว ต่อไปก็คือการสานต่อ การสร้างเหตุให้รู้จักกันดีขึ้น สานต่อกันในสายของบุญกรรม เพื่อให้สายสัมพันธ์อันนี้แน่นแฟ้นขึ้นต่อไป การอยู่ในหมู่คนดี หรือผู้ที่สนใจงานบุญกุศล มันรวมกลุ่มในงานบุญงานกุศล ก็ย่อมมีโอกาสเจอคนที่ดีๆ ที่เย็นกายเย็นใจ มากกว่าที่จะไปเจอคนดีๆ ในผับในบาร์ การที่ยังไม่มีคู่ หรือมีคู่แล้วพลัดพราก ก็อาจจะเป็นเพราะยังไม่มีคู่ที่เหมาะสมกับคุณ หรือเพราะกรรมที่เคยไปทำให้คู่อื่นๆแยกกัน พลัดพรากจากกันก็ได้ ซึ่งบางครั้งมันก็ส่งผลให้คุณต้องเรียนรู้ถึงความรู้สึกตรงนี้ ที่เคยทำให้เขาพลัดพรากกัน บางครั้งคำพูดไม่กี่คำ กิริยาท่าทางบางท่าทาง เช่น เราเป็นเพื่อนกันนะ เราเลิกกันเถอะ อย่ามาหาฉันอีกเลย บางครั้งคำพูดเหล่านี้เราอาจจะพูดด้วยอารมณ์โกรธ อารมณ์สนุก หรือเพียงแค่อยากทดสอบใจของคู่ของตนว่ารู้สึกอย่างไร บางครั้งคำพูดเหล่านั้นก่อให้เกิดอารมณ์เจ็บปวดในใจของคู่ตนมาก ที่เคยฟังคนที่มาปรึกษาด้วยก็บอกทำนองนี้ บางคนเคยไปพูดลักษณะนี้เข้ากับคู่ของตน จนคู่ของตนก็เลิกกันไปจริงๆ แถมไปคบกับคนอื่นให้เห็นอยู่ตรงหน้า พามาพบเจออยู่ ความรู้สึกเจ็บที่เขารู้สึกยังไง ก็ย่อมสะท้อนกลับมาในใจของตนแบบนั้น ในวงเล็บ อันนี้คือผลในปัจจุบันที่เขาเล่าให้ฟังมา วงเล็บปิด หากใครคิดว่าตนอาภัพคู่ หรือสร้างกรรมพวกนี้ไว้ ขอให้นึกขออโหสิกรรม ให้แก่ผู้ที่เราอาจจะเคยสร้างกรรมตรงนี้ไว้ ทั้งที่นึกได้ก็ดีนึกไม่ได้ก็ดี เพราะกรรมนี้เราอาจจะเคยสร้างในอดีตชาตินานมาจนเราจำไม่ได้แล้ว ตั้งใจให้หนักแน่นไว้ว่าจะไม่สร้างกรรมตรงนี้อีก จากนั้นก็หมั่นทำบุญทำทานรักษาศีลภาวนาให้มาก หากมีโอกาสช่วยเพื่อนที่เป็นทุกข์เรื่องคู่ขอให้อย่ารีรอที่จะช่วยเช่นช่วยปลอบใจช่วยให้กำลังใจเขาเหล่านั้นเพื่อให้เขาเหล่านั้นพ้นทุกข์มีความสบายใจตรงนี้ไม่ต้องไปยุให้เขาหย่ากันหรือเลิกกับคู่ของเขาก็ได้ คอยให้กำลังใจให้คำปรึกษาไปเรื่อยๆคอยนั่งคุยกับเขาไปเรื่อยอย่าให้เขารู้สึกว่าชีวิตของเขามีตัวคนเดียวทำให้เขารู้สึกตัวและพาตัวเองออกจากทุกข์ให้ได้ในเร็ววัน ตรงนี้คือการสร้างเหตุที่ดีในปัจจุบันอันเป็นกรรมดีที่จะพาให้เจอสิ่งดีๆสำหรับตัวเอง ขอให้ผู้ที่อภัพรักประสบความผิดหวังในรักจงพ้นจากความทุกข์ได้ในเร็ววัน ข้อความโดยคุณกอบ
ทำดีร้ายผลนั้นคือกรรม
เว็บไซต์ลานธรรมเสวนา
แม้ดวงและดาวจะไม่พราวแสงแม้วันนี้จะอ่อนแรง ด้วยทำดีมืดมน ให้มั่นใจ ว่าสิ่งที่เจอมีเหตุมีผล ให้ยิ้มและสู้อดทน ไม่นานเรื่องร้ายจะผ่านไปหากยังทำดี โอ้โอ้โอ้ หากเป็นคนดี